สวัสดีครับพี่น้องครับผมมื้อนี้กสิพามานะครับพามาหาบอนนาไทยนะครับ อ่า สายพันธุ์นะครับสายพันธุ์หมอกมรกตนะครับหมอกมรกตนะครับที่กำลังเป็นกระแสนะครับอ่าถ้าต้นด่างนะครับต้นด่างต้นสวยนะครับด่างสวยนะคะราคามันจะดีขึ้นถึงหลักหมื่นแล้วนะครับ นะครับ อ่าจะว่าสิพาพี่น้องมาเบิ่งนะครับแถวภาคอีสานนะครับ ลำต้นของเพิ่นที่อ่าก้านที่เป็นลักษณะนี้นะครับ อ่า นี่ครับ สิออกอ่า ดำน้ำตาล นะครับ นี่ครับที่เป็นลักษณะนี้นะครับ แต่ว่าจะผ้าลุยผ้าหาผ้าเลาะเบิ้งนะครับผม อ่า นี่ครับ ที่เป็นลักษณะนี้นะครับใบเพิ่นที่เป็นลักษณะนี้นะครับแถวภาคอีสานนะครับ นี่ครับลำต้นเพิ่น อ่าพอดีครับมาเบิ้งต้นนี่นี่ต้นน้อยมันกำลังขึ้นนะครับนี่ครับ ต้นน้อยกำลังขึ้นหาเบิ้งยากนะครับเป็นลักษณะจังสีนะครับ อ่าต้นลูกเพิ่นนะครับ หมอกมรกตสวยงามนะครับ ใบเพิ่นจะเป็นลักษณะจังสีนะครับใบแปลกอยู่ครับต้นนี้ นะครับ ต้นเพิ่นขึ้นมาจะเป็นใบแปลกอยู่นะครับแต่ว่าลำต้นจะออกเป็นอ่าน้ำตาลนะครับ อ่ามันจะบ่ดำนะครับ นี่ครับ ต้นน้อย เออสวยงามดีนะครับพี่น้อง นี่ครับ ด่างสวยด่างงามอยู่นะครับกวักมรกตนะครับ นี่ครับใบที่เพิ่นขึ้นมาใหม่นะครับ ใบที่เพิ่นขึ้นมาใหม่นะครับ ตัวนี้ใบที่เพิ่น เริ่มแก่แล้วที่เป็นลักษณะนี้นะครับต้นนี้นะครับแปลกดีครับ แปลกก็มูครับต้นนี้ นี่ครับ ใบที่เพิ่นแตกมานะครับเป็นลายนะครับ อ่า เออนะครับ เป็นลาย ขนนกนะครับ เป็นลายขนนกอ่อนๆนะครับสวยงามดีนะครับ หาเบิ้งยากอยู่ครับกวักมรกตนะครับที่เป็นลักษณะนี้นะครับ ครับไปเลาะเบิ้งอีกนะครับเทียพออีกแปลกๆนะครับกวักมรกตแปลกนะครับ อ่าด่างสวยด่างแปลก นะครับเป็นปลาเลยนะครับ ครับสิพาไปเลาะเบิ้ง เบิ้งกวักมรกตนะครับ ต้นน้อยเพิ่งก็ขึ้นมาหลายอยู่นะครับนี่ครับ เขาซองลงไปข้างใต้นะครับ ซองลงไปข้างใต้นะครับที่เป็นเงาเป็นต้นเพิ่นนะครับที่เป็นลักษณะนี้นะครับ อ่าหรือว่าบอนก้านดำนะครับทางภาคอีสานนะครับที่เพิ่นเรียกอีกแบบหนึ่งนะครับ บอนก้านดำแต่ว่าถ้าเป็นภาษาภาคกลางนะครับเขาสิเอิ้นนะครับกวักมรกตนะครับ ใบเพิ่นสิเป็นเอกลักษณ์นะครับสิเป็นใบอ่า สีน้ำตาลนะครับ อ่าหรือว่าคล้ายๆสีหมอกนะครับสีหมอก นี่ครับสิเป็นลักษณะนี้นะครับ นี่นะครับ เป็นลักษณะนี้ ก้านเพิ่นนะครับก้านเพิ่นก็จะเป็น ออกเป็นอ่าเขาจะเอิ่นเป็นก้านดำนะครับ คล้ายๆแถวภาคอีสานเขาจะเอิ่นบอนก้านดำนะครับ อ่ามีแถวภาคอีสานก็มีนะครับ หมอกมรกต นะครับเบิ่งไปเรื่อยๆนะครับ ครับเพิ่นกำลังขึ้นมาใหม่นะครับ ผ้าพี่น้องเลาะเบิ่งนะครับ หมอกมรกตสวยงามนะครับกำลังเป็นกระแสนะครับ หา หมอกมรกตด่างนะครับ สวยหายากนะครับ เอาว่าพ่อต้นหนึงแล้วว่าหันนี้นะครับตั้งสิกลับไปรีวิวถ่ายให้เบิ่งอีกเทื่อนึงนะครับ สวยงามนะครับมีความสวยงามนะครับ เพิ่นเป็นเอกลักษณ์นะครับเป็นเอกลักษณ์ของเพิ่นนะครับ ลำต้นเพิ่นจะเป็นสีดำนะครับ แม่นครับ อาจจะเป็นลักษณะนี้นะครับ เป็นลักษณะนี้นะครับ เป็นป่าเป็นดงเลยนะครับ สวยงามกำลังขึ้นกำลังเกิดขึ้นมาใหม่หลายนะครับ นะครับ กำลังแท่งขึ้นมาใหม่หลาย ครับ ความสวยงาม นะครับแต่ละสายพันธุ์นี่อ่า สวยงามนะครับ อึ๊บ นี่ครับ เพิ่นกำลังขึ้นมาใหม่นะครับ พวกมรกต นะครับต้นน้อยเพิ่น นะครับกำลังแท่งกำลังสวยขึ้นมานะครับ นี่ครับกำลังขึ้นมานะครับ ขึ้นจากนอจากไหลเพิ่นนะครับ ครับ จะเป็นลักษณะนี้นะครับ เป็นลักษณะนี้ต้นน้อยเพิ่น ต้นน้อยต้นใหญ่นะครับเป็นป่าเลยนะครับเป็นป่าเป็นดงเลยนะครับ สวยงามครับ ตามหาหมอกมรกตด่างนะครับ ตามหาหมอกมรกตด่างสวยงามนะครับ ครับผม ครับหมอกมรกตด่าง นะครับสวยนะครับ ที่เป็นลายขนนกนะครับ เป็นเบิดต้นนะครับ มีสามใบกับเป็นสามใบนะครับ เพิ่นมีสามใบนะครับใบหนึ่งนะครับใบแก่เพิ่นที่เป็นลักษณะนี้นะครับที่เป็นลายขนนกนะครับ ลำต้นเพิ่นก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ หลอดเพิ่นนะครับหรือว่า นี่ครับ สวยงามนะครับ บ่ค่อยเห็นนะครับนี่ครับสายพันธุ์หมอกมรกต สวยงามดีนะครับ เป็นด่างลักษณะนี้นะครับด่าง ลายขนนก ถือว่าสวยงามนะครับ หมอกมรกต ด่างขนนกนะครับ กะพ่ออยู่นะครับลงมาเมื่อนี้แสดงว่านะครับมาบ่เสียเที่ยวนะครับพี่น้อง นี่แหละครับ หมอกมรกตหายากนะครับ ครับใบเพิ่นนะครับนี่ใบเพิ่นนะครับนี่ใบเพิ่นขึ้นมาใหม่นะครับ เปรียบเทียบกับใบที่เพิ่นขึ้นมาใหม่นี่ มันสิเป็นอีกแบบหนึ่งนะครับ ก็สิว่าแปลกนะครับต้นนี้มันแปลกดีนะครับ เนี่ยมันสิเป็นลักษณะนี้นะครับแต่ว่าผู้ตัวเพิ่นขึ้นมาใหม่มันสิเป็นลักษณะนี้นะครับนี่ปกติของเพิ่นนะครับ นี่ครับปกติของเพิ่น แต่ว่าใบนี้นะครับใบนี้นะครับสวยครับ จังซี่นะครับ แต่ว่าใบเริ่มแก่สิเป็นลักษณะนี้ก็สวยงามนะครับ อ่าเป็นเส้นนะครับ เป็นลายขนนกชัดเจนนะครับ บ่ค่อยเห็นนะครับบ่ค่อยเห็นบ่ค่อยมี นะครับ ถือว่านะครับมาบ่เสียเที่ยวครับผม เป็นกวักมรกต ลายขนนกลายหายากนะครับ ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ อ่าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจทั้งช่องนะครับ อ่า คลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงส่ำนี้นะครับเนาะเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ